เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยูสกัดจากหญ้ารีแพรและว่านชักมดลูก เข้มข้นกลิ่นหอมถูกใจ หญ้าและวัชพืชหยุดการเติบโตได้สมใจ เมื่อใช้นิวเคไดสารสกัดอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนิดเข้มข้น
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ คราวนี้มาดู มาดูคนที่คิดแคบๆอ่ะ มันจะเปลี่ยนไปให้คิดกว้างๆได้ไหม ทุกอย่างนะจำไว้เลยนะเปลี่ยนได้หมด มันเปลี่ยนได้หมด ถ้าเปลี่ยนแล้วทำให้ชีวิตหรือวิถีชีวิตมันดีขึ้นแล้วมันผิดตรงไหน มันไม่ได้เสียหายตรงไหนเลยนะ ไม่ได้เสียฟอร์มไม่ได้เสียมาดไม่ได้เสียตังค์ การเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย โดยเฉพาะเปลี่ยนแปลงความคิดความรู้สึกตัวเองเนี่ย ไม่ต้องเสียตังค์ ทำไมจะเปลี่ยนไม่ได้ บางคนโหเปลี่ยนยากเหลือเกิน ถ้าถูกก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนไอ้ที่จะให้เปลี่ยนคือมันไม่ถูกไง อันไหนที่มันไม่ถูกต้องถ้าเราจะเปลี่ยนให้มันถูก อาจจะมีผิดเหลืออยู่บ้างมันก็เรื่องธรรมดานะแต่ให้มันถูกเยอะกว่าผิดหน่อยวิธีการกระทำอ่ะ แล้วมันจะไปยากอะไรนักหนา ลดเกียรติศักดิ์ศรีลงไปบ้าง แค่นั้นเอง ส่วนมากคนจะมาติดชนัก ยศถาบรรดาศักดิ์เกียรติยศชื่อเสียงถ้าเปลี่ยนไปแล้วกลัวเสียภาพเสียฟอร์ม ทั้งที่เปลี่ยนแล้วมันเออมันดีขึ้นนะมันดูดีขึ้นนะไม่อะ อย่ายึดติดภาพเดิมๆไง เนี่ยคนอ่ะจะเป็นแบบนี้ มีประโยชน์ เปลี่ยนไปเถอะ เปลี่ยนความคิดสมัยนะ ถ้าเราเปิดใจกว้างเปิดใจรับฟังของผู้คนรอบข้าง เราก็จะได้แง่คิด และมุมมองใหม่ๆศึกษาเรื่องใหม่ๆคุยกับคนใหม่ๆคนเนี่ยต้องคุยกันหลายระดับชั้น อายุน้อยกว่าก็คุยได้อายุเท่ากันก็คุยได้มากกว่าก็คุยได้เพื่อแลกเปลี่ยนทัศนคติทางด้านความคิดเพราะแต่ละคนเนี่ยจำไว้เลยนะเขาก็จะเสพข้อมูลมาหลากหลายหลากแง่มุมผิดมั่งถูกมั่งก็เป็นธรรมดา แต่พอเราได้คุยฟังกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะกลั่นกรองเองว่าอันไหนมันถูกอันไหนมันผิด แต่คนจำนวนไม่น้อยนะ ไม่กรองอะไรทั้งนั้นน่ะ โดยเฉพาะเวลาเขาพูดถึงตัวเองเนี่ยนะ อาจจะมีความจริงอยู่นิดเดียวแต่รายนั้นมาพูดถึงเราเมื่อไหร่นะเหมือนกับเราโหเลวร้าย ขนาดนั้นเลย ไม่ได้ไปกรองเลยคิดว่ามันใช่ก็พูดจริง ทั้งที่บางทีมันมันขยายผลนะเรื่องนี้มีขี้เล็บ ออกมาเป็นขี้ไคลเลยอย่างเงี้ย มันไม่ได้ไงต้องกลั่นกรองก่อนใจเย็นๆใช่ไหมสงสัยประการใด สามารถไปถามกันได้ไอ้คนที่เกี่ยวข้องอ่ะเออมันเป็นอย่างนี้จริงไหมมันเป็นอย่างนี้ หาเหตุหาผลรองรับ บางทีเราอาจจะไม่ได้คำตอบที่มันตรงๆประเด็นหรอก แต่คนเราเนี่ยไม่ใช่โง่เลยใช่ไหมเมื่อฟังข้อมูลจากหลายๆทาง เราจะรู้ว่าเราควรจะเชื่ออะไร หรือคำพูดแบบไหน เห็นไหมเพราะบางคนธรรมชาติคน จำนวนมากเลยจะไม่ค่อยตอบตรงๆหรอก โดยเฉพาะถ้าเกิดแบบตอบไปตรงๆมันก็อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจเขาก็ตอบในเชิง เลี่ยงๆไปแล้วก็เก็บข้อมูลไปคนนู้นบ้างคนนี้บ้างเอามาประเมินดูว่าอันไหนมันควรที่เป็นจริงหรือไม่จริง ใช่ไหมก็เนี่ยเขาต้องเปิดใจกว้างไงถ้าคนใจแคบ ไม่อะไม่ฟังอะไรทั้งนั้นน่ะ ไอ้นี่พูดมา มันบอกว่าไอ้คนนั้นมันว่ามึงนะ โมโหเป็นฟืนเป็นไฟ ทั้งทั้งที่เขาว่าเนี่ยมีอยู่นิดเดียว ไอ้ที่เขาชมเนี่ยมีเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ว่าแค่สิบเปอร์เซ็นต์เอง เป็นฟืนเป็นไฟโอ้ มันอะไรกันนะ ถูกไปตั้งเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผิดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างเปอร์เซ็นต์ทำไมทำไมจำนวนเปอร์เซ็นต์น้อยทำไมมีบทบาทมีอิทธิพลต่อชีวิตมากขนาดนั้น ถามคำเดียว กลับไปตอบตัวเองหน่อยเถอะ กลับไปตอบตัวเองบางคนไปยึดมั่นถือมั่นกับคำ ไปคำตอบ หรือประเด็นที่มีอยู่นิดเดียวเองนะโอ้แต่ทำเป็นเรื่องเป็นราว แต่เรื่องดีๆโอ้ตั้งมีตั้งหลายเปอร์เซ็นต์ทำไมไม่ให้ความสำคัญมันน่ะ เนี่ยคนมันจะเพี้ยนผมว่าในโลกนี้คนมันเพี้ยนนะเนี่ย เพี้ยนมากๆเลย จะบ้าหรือเปล่า ไอ้ไม่ดีมันก็มีทั้งนั้นแหละใช่ไหมแต่เอาสิ่งที่มันดีๆที่มันเยอะๆนั่นเอามาพัฒนาปรับปรุงตัวเองเพื่อก้าวไปสู่อีกมิติหนึ่ง วิธีคิดคนเนี่ยมันสำคัญมากเลย เราต้องฝึกวิธีเปิดใจให้มันกว้างเข้าไว้ รับสิ่งทั้งดีและไม่ดีไอ้สิ่งไม่ดีก็อย่าไปเก็บมันไว้นัก ปล่อยมันทิ้งไปบ้าง ไว้เป็นแค่กรณีศึกษาเรียนรู้ อย่าไปอะไรมันมากปลูกฝังมากถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ต้องไปคบหามัน แค่นั้นเองมันจะไปยากอะไรใช่ไหม กูไม่ชอบไอ้คนนี้ ก็ไม่ต้องไปพูดถึงมัน เสียปากทำไมอ่ะใช่ไหมหลายคนเราไม่ชอบคนนี้แต่แต่ชอบพูดถึงมันจัง ไหนบอกไม่ชอบถ้าไม่ชอบ ก็แสดงว่าชอบมันนั่นแหละมันถึงไม่พูดถึงมันไง ถ้าไม่ชอบนะต้องไม่ต้องไปพูดถึงเลยไม่ต้องไปเอ่ยชื่อถึงมันเลยก็คือลืมลืมมันไปต่างคนก็ต่างอยู่ต่างคนแค่นั้นเองจะไปยากอะไร ใช่ไหม ต่างคนต่างไม่ยุ่งเกี่ยวซึ่งกันและกันมึงก็อยู่ของมึงกูก็อยู่ของกู เนี่ยง่ายมากเลย แต่คนในคนในส่วนใหญ่นะพูดง่ายๆชอบเสือก เสือกมากกว่า เสือกมากเกินเหตุ มันถึงได้เป็นปัญหาทุกวันนี้ เห็นไหม ฉะนั้นการเปิดใจกว้างดีกว่ามีจิตใจอันคับแคบ เลือกอันไหนชอบ ก็อยู่ด้วยกันนานหน่อยไม่ชอบก็ไปอยู่อีกมิติหนึ่ง มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ไม่ต้องไปเกลียด โกรธชังทำลายกันหรอกกูไม่ชอบเดี๋ยวกูต้องทำลายมึงอย่างเดียว มึงจะต้องไม่ต้องผุดต้องเกิด หาทางกลั่นแกล้ง ชีวิตสมองคิดอยู่แต่แบบนี้อย่างเดียวนะ แล้วคุณจะสร้างความสำเร็จได้ไงไม่มีทาง เพราะวันๆไม่ต้องทำอะไรกินนะ คิดแต่เกลียดชังไอ้นี่กูต้องหาทางแก้แค้น ทำลายมันให้ได้ด้วยวิธีกลไก สมองไม่เขามีไว้คิดเขาเรียกไว้คิดสร้างความสำเร็จ ไม่ใช่ไว้คิดเพื่อทำลายมันเสียเวลา เดี๋ยวช่วงหน้าคนทำเครือข่ายขายตรงเนี่ย มันต้องมาสังคายนาทางด้านความคิดและวิธีการ จิตใจคับแคบจิตใจกว้างอยู่ในระบบนี้มันจะต่างกันตรงไหนเดี๋ยวช่วงนี้พักครู่เดียวครับ